สวัสดีคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ วันนี้เราก็จะมาสอนโหลดแมป Sky Blok นะฮะ อ่า ก่อนอื่นเลยก็ต้องมี Play Store อืม เข้าไปครับ แล้วก็พิมพ์ตามผมนะฮะ นี่ฮะ Minecraft Sky Blok อ่า ถ้าใครไม่ทันก็กอกลับไปดูได้นะฮะ อ่ะ มันจะมาเป็นแบบนี้ใช่ไหม ไอ้คุณหาเลื่อนหาไป นี่ฮะ เนี่ย Map for Minecraft พี อี อ่า ให้คุณติดตั้ง ติดตั้งเสร็จปุ๊บ คุณจะกดเปิดเลยก็ได้ อืม คุณก็เข้ามา นะฮะ อ่า เข้ามาเสร็จปุ๊บ มันจะอยู่ในหน้านี้ ใช่ไหมครับ ให้คุณกดมาหน้านี้ ป๊อป เนี่ย แล้วก็มันจะมีสองอัน นี่ฮะ กดเข้ามานี้ อย่า แล้วก็หาดาวน์โหลดไม่เจอ เลื่อนมาให้สุดฮะ ก็จะเจอดาวน์โหลด กดเข้าไปเลยฮะ ก็ต้องรอมันแป๊บหนึ่ง รอให้มันถึงร้อยก่อนนะฮะ ก็รอมันติดตั้ง อ่า ก็จะขึ้นมาแบบนี้ก็ Open Minecraft ก็แล้วแต่คุณผู้ชมนะฮะ แต่ผมจะเปิดให้ดูเป็นตัวอย่าง ผมจะเล่นในซีรีส์ Sky Blok โอเค นี่ฮะ อยู่นี่ อ่า เข้าไปดูกันเลย อ่ะ ก็จะมาเป็นแบบนี้นะฮะ เหี้ย เป็นแบบนี้ เขาก็จะมี เอ่อ บล็อกน้ำแข็งกับลาวาให้นะฮะ ก็ต้นไม้หนึ่งต้น อ่ะ ฮาคอจริงๆเลยฮะ อุ้ย เกือบตกครับ โอ้ย เกือบไปแล้วไหมล่ะ อืม เป็นอย่างนี้นะฮะ โอ้ย เอ้ยจะอุ้ย เกือบตก อ่ะ มันก็มีแค่นี้นะฮะ นะครับ อ่า ไงคลิปนี้ ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีจ้า